ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลย อย่ามองข้ามร้านเรา ถึงร้านเราเล็กแต่ใจเราใหญ่ Laemsing ช็อป รับบริการเติมเกม FIFA Mobile เฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจ Laemsing หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
กราบสวัสดีชาว FIFA Mobile ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กับคลิปต้องบอกเลยว่าเป็นคลิปเติมผิดของผมเองนะครับเป็นคลิปเสียเงินนะครับแต่ว่าไปเสียเงินใน ไอ ดี ลูกค้านะครับและทีเนี้ยผมก็เลยทำการตกลงกับลูกค้าแล้วนะครับก็คือคุยกับลูกค้าแล้วว่าอ่าลูกค้าขอคืนเงินนะครับก็ผมก็จะคืนเงินเต็มจำนวนนะครับแต่ point ที่ผมเติมผิดเนี่ยผมขอนะครับผมขอมาอัดคลิปนะครับอัดคลิปปุ๊บนะครับผมจะทำการย่อยตัวทิ้งทั้งหมดให้ไม่เหลือซากนะครับนะก็คือย่อยทิ้งทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่เราเปิดได้ตอนแรกนะครับตัวที่เปิดได้เนี่ยเป็นมาเน่นะครับและในเนี้ยเราจะเปิดหกแพ็คหกแพ็คเนี่ยแล้วก็จะมีแต้มไอคอนพามอีกสามร้อยนะครับหกแพ็คเนี้ย เราเปิดได้ตัวไหนไม่ว่าจะเป็นโดอ้วนโดผอมตัวไหนก็ตาม ย่อยทิ้งทั้งหมดนะครับย่อยทิ้งทั้งหมด เอาแบบหายแบบทันตา นะครับ จะไม่มีการว่า ผมเปิดได้โดอ้วนปุ๊บเจ้าของ ไอ ดี บอกว่าพี่ผมไม่เอาเงินคืนแล้วไม่ทันนะครับถ้าเราเปิดได้ก็คือหายทันทีนะครับคืนเงินเต็มจำนวนโอเคนะครับ นะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้มาลุ้นกัน ว่า เจ้าของ ไอ ดี จะเป็นคนบุญมีแต่กำบังไหมหรือว่า ผมจะเป็นคนดวงซวยประจำปี ถ้าเอาจริงนะตำนานมาหนึ่งตัว ได้กรีด ผมบอกให้ ได้กรีด นะอ่ะ มาครับผมหวดใบแรกย้ำว่าหกใบนะครับหนึ่งหนึ่งหมื่นห้าพัน FIFA point นะ สายแช่ง มันจะแช่งผมแล้วมันนัดกลุ่มรวมหัวกันแล้ว ใบที่หนึ่งครับผมลุย จะเป็นใคร แพ็คอันตราบี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใบที่หนึ่ง นะ ใบที่หนึ่งครับลุยครับ มาว่ะ โอ้โห เจ้าของไอดียิ้มเซนติ นะฮะ โอเคเอาเวลอนครับผมไม่ใช่แซนติ ตัวแรกครับ คุ้มคุ้ม เจ้าของไอดีก็ยิ้มละยิ้มละ อ้าปากมาเลยเชียร์ โอ้โห ตัวที่หนึ่งครับอ่ะยังเหลืออีก ไปต่อครับ ลุย ย่อยเกลือพี่ ไปตึงๆนี้ เข้มๆโอ้โห เย้ สุด สุดมาก สุด สุดของจริง เยี่ยม สองใบ ตำนานสองตัว เข้มเข้ม สุดครับ สุดจริงเจ้าของอดีตว่ายิ้ม ใบที่สองยังยิ้ม เฮ้ย มาหน่อยดิไอ้น้อง ขอสักตัวหน่อยมานะให้มันช้ำใจหน่อยแบบเอ้ยให้มันเอาขึ้นปกหน่อยว่าแบบ เอ้ยย่อยตัวเท่อะไรอย่างเงี้ยย่อยแบบย่อยโดอ้วนเข้มๆอย่างเงี้ยเออขอได้ว่ะ ลุยฮะใบที่สาม ขอสักสามแสง สามแสง สองครับ สองแสง สามแสงลุยฮะ โอ้โห ว้าว เยี่ยม very good very good very good สุด โอ้ว้าว สามใบบนโลก เยี่ยมมาก สุดยอดเลย เยี่ยมจริงๆวู้แหลมแดงล้วน ล้วนเลยแหละไอ้เปรต หนักเน้นหนักเน้น มามามา กดฮะ ลุย โอ้โหไอ้เปรตมึงบ้าปะเนี่ย ไอ้สัตว์ เฮ้ยกูถึงลูกโอ้โห ควักลูกตาออกมันล้าสไลด์ทีว่ะมึงบ้าปะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยสี่โล ไอ้สัตว์ ฝันปะเนี่ย เฮ้ยไม่ฝันแล้วเจ็บอยู่ แปลกๆอันนี้เนี่ยแปลกจริง มึงบ้าปะเนี่ย เฮ้ย ไม่ไหวนะแบบนี้นะ โอ้โห อีกสองครั้งสุดท้าย เจ้าของไอเดียว่ามึงย่อยไป มึงย่อยไป มึงย่อยไปเลย ไม่ได้มีอะไรให้กูเสียใจเจ้าของไอดีบอก โอ้โห เกมส้นตีนครับใช้ส้นตีนกดไป ลุย มาแน่ โอ้ยกูว่าแล้วเกมส้นตีนหุย เอทีโอ้โห เตียโก้สิวา ร้อยหก โอ้โห หนักจริง ครั้งสุดท้าย และท้ายสุด ไปฮะนิ่มๆครั้งนี้เราจะนิ่มๆนิ่มๆ สายแช่งพวกมึงยิ้มเลยดิไอ้เปรต ไอ้เวน ต่อไปต้องใช้ลิ้นเมื่อกี้นิ้วตีนล้วนๆเลยนะพี่ นิ้วตีนล้วนๆเลยนะดำด้วย นิ้วตีนล้วนๆบวกดำด้วยนะพี่ทำไปเล่นไปนะ สงสารลิ้นผมเหอะ เจ้าแม่กวนอิมช่วยได้ กูว่าได้กวนมะม่วงอ่ะเอาเอากูเชื่ออีกครั้งเอาเจ้าแม่รอบก่อนนะเจ้าแม่เล่นกูแล้วนะ เอาเอาครั้งนี้เอาเจ้าแม่แล้วกันเอา ว้าว ยี่ห้า
ใจตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
มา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 
ดีครับพี่ชายใหญ่
ดื้อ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 ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยครับ ครับ ไอ้ใจเย็นใจเย็นยังไม่หวด ลุยว่ามาแน่ทำไมไม่ว่า อุ้ย โอ้โหโรดี้ หลอกหลอนกูยันคลิปนี้ ไอ้เชี่ย แม่งคลิปที่แล้วสี่ตัว สี่ตัวโรดี้เนี่ย ไอ้สัส สี่ตัว มึงบ้าปะเนี่ย เอาดูภาพช้าอีกครั้งนี่ไม่ใช่ตัวแสดงและตัวตลกดูภาพช้ากันอีกครั้งดูชัดๆโอ้โหสเปน ซี ดี เอ็ม โรดี้ นี่ไม่ใช่ตัวแสดงนะ นี่คือเรื่องจริงชีวิตจริง ไอเวน เจ้าของไอดีบอกเสียดายมากครับเสียดายมากกลัวยิ้มหวานอยู่ นะ โอ้โห แต้มเมื่อกี้เราเราได้มาเท่าไหร่นะแต้มเมื่อกี้ แต้มเมื่อกี้เราได้มาเท่าไหร่วะ เราเปิดได้ครั้งละห้าร้อยใช่ป่ะ ห้าร้อยหกครั้งสามพัน สามพันได้ป่ะโอ้โหไม่ได้ว่ะเอาเปิดแพ็คนี้มั่งสามครั้ง เปิดแพ็คนี้มั่งสามครั้ง โอ้แต่สูงสุดถึงร้อยห้าเอง เอาลุยดิ แล้วรออะไรอ่ะ ทีวาย กวด ใครวะ เปรดี้ หน้านี้ครับ กี่ครั้งนะ สาม สามร้อยแต่กดเจ็ดร้อยเจ็ดครั้งพอ เจ็ดครั้ง ลุย อาจารย์จ๋า ลุยครับ วันไปได้ไม่ใช่ โอ้โหไอโรเมโล โรเมโลร้อยห้าครับ นี่ฮะ ผลงานประกอบการทั้งหมดของเรา นี่ครับครบทั้งหมด เป็นที่เรียบร้อย และเราไปอยู่ในเครื่องจักรสังหารทีนี้ เราย่อยด้วยวิธีไหนดี เราย่อยเราเราย่อยวิธีไหนดี ดีแคนไลท์กับกุนเด้ นี่เหรอ แบบนี้นะ ใช่ใช่ใช่เอาเลยเอาเลย อ่ะ งั้นก็ลุย ไป ใครวะ สูงสุดเท่าไหร่นะร้อยสามโอเคแทนทีมชาติแคเมรูน คูลิบารี่ครับ อุ้ยร้อยห้านะ เฮ้ยทำไมเฮ้ยทำไมคุ้มวะ เฮ้ยเฮ้ยคุ้มวะเนี่ย คูลิบารี่นะเว้ยทำไปเล่นนะหรือว่ามันการันตีคูลิบารี่ คุ้มเลยครับใครคุ้มก็ไปแลกไอ้เปรต เอามา ทีนี้เราเราเราจะขายตัวนักเตะนะครับ ขายตัวนักเตะ อันเนี้ย นี่ หนึ่งร้อยบาทรัฐบาลไทย อย่าไปหาทำกันนะ เราเปิดได้โอ้ยเวเวลอนไม่ใช่เอเวนซีแมนนะครับ ซีแมนเวลอนนะครับซีแมนเวลอนเฟอร์ดินานนะฮะ นะแล้วก็มาเน่เนี่ย อันนี้อยากได้ไหมใครอยากได้เป้า อยากได้ใช่ป่ะ อยากได้ไม่ขายเราขายหนึ่งร้อย เป็นนะ เป็นนะสุดป้า ไม่มีใครสุดเท่าผมแล้ว อยากได้ป่ะ เก้าเก้าเก้าไม่มีใครอยากได้เอาไป ออกตลาดขายเร็วเนี่ยอย่าไปหาทำกันนะมึงได้เงินร้อยหนึ่งได้เวนจากสิบเจ็ดล้านนะมึงอย่าไปหาทำนะ นี่ครับร้อยหนึ่ง ถือว่าให้เจ้าของไอดี ซีแมนซีแมนกูย่อยไปแล้วนี่หว่าเทียโก้ซิลวาคิดว่าเป็นกองหน้าในตำนานไม่ใช่ ไปเลยมึงนี่ไปเลยออกตลาดเร็วๆเขาเรียกว่าขายด่วนอันเนี้ย อันนี้โรดี้มึงมาคลิปก่อนสี่ตัวคลิปนี้ขายด่วนจัดไป เป็นไงไม่มีใครสุดกว่านี้แล้วคูเลเบอรี่แรกได้เมื่อกี้ เว้ย ขายด่วนเหมือนกัน เป็นไง โรเมโรจำได้ว่าเปิดได้กองหน้าท็อตแนมฮอตสปอร์ สุด หมดแล้ว น่าจะหมดแล้วแหละ นอกนั้นก็ไม่เป็นไรถือว่ายุนหยวนให้นะครับ ขายเอาแล้วกันถ้าขายออกนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ กูไม่เอาแล้วนะกูไม่นั่งย่อยอ่ะนะครับคือจะบอกไว้ก่อน ไอ ดี นี้ทำไมถึงได้ย่อยอ่ะผมพูดให้ฟังเลยก็คือมันเป็น ไอ ดี ที่ตอนแรกมันแพ็คราคาเขาโอนมาตอนราคาหนึ่งสองสี่ศูนย์แล้วทีเนี้ยราคามันขึ้นอ่าแล้วแอดมินผมก็ทำอยู่นะครับแล้วทีเนี้ยผมก็เลยตื่นมานะครับตื่นมา เอ่อ ต้องเรียกว่าไงอ่ะออเดอร์มันรันแล้วเนี้ยมันไปกดนะครับผมก็เลยไปกด อ่านั่นแหละก็กดผิดไปนะครับสุดท้ายก็ เจ้าของไอดีบอกว่าไม่เอานะครับก็เลยอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะผมก็เลยถามครั้งว่าเอาไหมผมไปพลาดกดแล้วเขาก็บอกว่าไม่เอาอ่าผมก็เลยบอกว่าขออนุญาตนะครับเออเอามาทำคลิปอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนั้นสนุกสนุกนะครับเจ้าของไอดีบอกว่าก็ได้ได้ได้ผมก็คืนเงินเขาไปเต็มจำนวนนะครับเพราะฉะนั้นก็วินวินทั้งคู่ครับประมาณนั้นครับผมนะฮะขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ